สำหรับหวยลาวพัฒนาครับวันวันที่ยี่สิบกันยายนนะครับ ก็ออกไปแล้วนะครับ คือ สามตัวตรงครับแปดหนึ่งหกนะครับ ของเราก็เข้าหนึ่งหก ตรงๆครับไม่ต้องกลับนะครับ ครับ เข้าตัวตรงนะครับ สองตัวตรงครับ หนึ่งหกนะครับ สำหรับงวดต่อไปนะครับงวดวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับ ยี่สิบสามกันยายนเน้น ตัวเน้นนะครับแปดหก สามหก หนึ่งแปด หนึ่งสาม ส่วนตัวกันอยู่ที่แปดสามหนึ่งหกนะครับ ย้ำนะครับ แปดหก สามหก หนึ่งแปดหนึ่งสาม ส่วนตัวกันแปดสามหนึ่งหกนะครับ อย่าลืมกลับด้วยนะครับ สำหรับ เวลาพัฒนาวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชม เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับไว้ซื้อฉลาก กินแบ่ง รัฐบาล ลาวพัฒนานะครับ ครับโปรดติดตามกดติดตามให้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดถูกใจและติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ